พอตะวันข้ามคล้อยบ่ายเพียงแดดที่จัดจ้าค่อยผ่อนร้อนลง ลมปลายนาพัดไม้พุ่มข้างทางแขมและพงหญ้ารกทั้งสองฟากทางเดินนั้นไม่ชั่วแต่จะราบเพราะทางลมพัดอย่างเดียว แต่ตลอดหนทางจากท้ายวัดที่แยกไปตลาดและย้อนมาเขตนาเขตบ้านก็ราบมาด้วยทางฝีเท้าคนลุยหากคนหน้าจะเดินตรงด้วยฝืนกิริยาข่มสติแต่คนกลางถ้าเหลียวก็เห็นคนท้ายแอบลงนอนเสียที่ทางหญ้าเมื่อเปลี่ยนคนท้ายมาเดินกลางสับกันบ้างแต่ผู้ที่เดินลงไปข้างท้ายก็ลงนอนเสียอีกผัดกันอุ้มผัดกันฉุดอยู่เช่นนี้ตลอดทางเสียงเออาทั้งคู่ตะโกนเชื้อเชิญใครต่อใครตลอดทางกระทั่งออกมาเห็นมะขามทุ่งที่หมายสังเกตเนื้อนาถ้าจะคิดตั้งแต่ลูกเมียต้องตายจากไปแล้วและเหลือตัวคนเดียวจนป่านนี้ก็ได้ห้าหกปีที่ตาหนุยเพิ่งจะได้พกเงินมากเป็นร้อยช่างเจ้าแจ้งก็เปลี่ยนเสื้อผ้านุ่งห่มใหม่เพียงราคาสโลงก็ซื้อใหม่แท้ห้าบาทตาหนุยนั่งเคราะห์สีดำเจ้าทองหยิบพ่อครัวถึงจะเพิ่งรู้เรื่องไม่ได้ช่วยเหลือออกแรงประการใดก็มีส่วนแบ่งมากบ้างน้อยบ้างไปตามน้อยเพราะโซซัสโซเซมาด้วยฤทธิ์สุรา เห็นจะเน่าตรงเตงอยู่ยอดไม่นานแหละเจ้าหยิบชี้ยอดมะขามกลางทุ่งและเล่าความเมื่อวาน ผ่าเถอะว่าพอข้าจะปีนเอาลงมาแกงเลี้ยงกันตาเหมือนก็มาขัดคอทีเดียวไอ้เหมือนมันต้องกะข้าถึงจะได้ตานุ้ยออกรับสมอ้างคนอื่นไม่ทันยากมันหรอกเออนึกนึกดูก็ขันไอ้ไผ่เมื่อคืนคงยังไม่รู้หรอกใครเป็นใคร หยิบยังรู้แต่เพียงเรื่องเราเราก็ถาม ทำไมพี่ไผ่ทำไมมันควบเรียบฟังตะโกนให้ข้าหยุดนะสิไอ้พวกชาวบ้านเลยเอะอะรู้ว่าเออ เจ้าแจ้งในตาแดงก่ำหันมาหัวเราะ <laughs> ข้าก็ขันสิ้นดีเหมือนกันที่ต้องปลอมตัวกันลงน้ำบ้าโผล่หัวทำเป็นแขกแต่งั้นมันก็รู้ว่าเป็นแขกขโมยเรือ ตาหนุยก็พูดอย่างไม่สลักสำคัญช่างเถอะวะจะแขกไทยก็อย่าให้มันจำได้เป็นพอถึงจะรู้ในสงสัยกันยังไงจะมาจับเพราะที่ข้านุ่งไปยั่นว่าเรือน่ะไม่ยอมรักที่จริงถ้ามันวางกิริยาไปดีมาดีก็จะไม่ว่าอะไรหรอกแต่นี่บ้าแปดเหลี่ยมนักเลงที่มันวางกับข้านะมันไส้เสียจริงก็เลยขโมย เจ้าหยิบต่อขันขันแล้วสารภาพ อย่าว่าแต่คนอื่นเลยถึงข้าเป็นนักเลงเก่งยังไงก็ต้องกลัวนะเพราะถ้าขืนได้หมั่นไส้สักสิบหนหมดตัวแน่แน่เชียวมึงตานุ้ยยืนยันนักเลงนะเลยต้องแก้ให้มันเจ็บทุกทางถึงจะได้ถ้าเก่งนักเข้ากวาดมันเสียจนพนุ่งไม่มีติดตัวจะเอาอะไรไปนุ่งทำเก่งเล่าโว้ยไอชิบหายเหมือนใจเชียวเจ้าหยิบเห็นชอบดังมาร่วมเรือลำเดียวข้าก็เหมือนกันไอ้เท่าก็เหมือนกันอีกหน่อยคอยดูเถอะ คุยกันจนเพลินถึงฝีไม้ลายมือที่จะปราบนักเลงจนตาหนุยบ่นขึ้น ไอ้บ้านี่เหม็นเน่าอะไรนี่ สะกิดใจเจ้าหยิบขณะเมื่อไกลมะขามทุ่งแงนดูแล้วหัวเราะกิ๊กชี้ไปบนคบ โน่นไงเน่าตรงเต็มไก่สวรรค์อยู่โน่น ก็ร้องอ้อทั้งเจ้าแจ้งและตาหนุยแล้วผู้มีอายุอย่างตาหนุยก็สั่งเจ้าแจ้งให้ตรงไปลงผู้ใหญ่บ้าน ไปสิแจ้งเอ็งไปคนเดียวเถอะค่อยๆกระซิบบอกมันนะเพราะผู้ใหญ่บ้านแกเจ็บอยู่บอกว่าข้าขอเชิญมาเดี๋ยวนี้ให้ได้ เจ้าแจ้งไม่ย้อนถามเพราะเข้าใจเรื่องดีว่าแล้วก็ตัดลงนาทั้งวิ่งทั้งเดินครู่เดียวก็หายไปในโรงตาหนุยก็เล่าถึงเหตุพิลึกกึกกือเมื่อคืนกระทั่งผลที่สุดเอาเรือไปขายราคาถูกเพราะมีตำแหน่งรับซื้อของร้ายซึ่งคุ้นเคยกับตาหนุยจนเป็นขาประจำกันมานาน ครู่เดียวที่ตาหนุยกำลังเล่าเพลินถึงความสนุกสนานที่ได้ประจนมาเจ้าแจ้งซึ่งหายเข้าไปในโรงเมื่อสักครู่ก็โผล่โฉมเดินหน้าแข้งหลังเร่งเจ้าคนที่เพิ่งตื่นงัวเงียมาถึง อะไรกันอีกล่ะนะไผ่มองรอบๆและรู้กิริยาว่าทั้งสองคนที่คอยอยู่นี้ก็เมาเหมือนเจ้าแจ้งแต่ตาหนุยกลับหัวเราะเป็นสนุกเสียงดังแล้วกลับย้อนถามเออนั่นไปอดหลับอดนอนที่ไหนมาวะไผ่อื้อหมู่นี้ดูหายหน้าหายตาไปเลยทีเดียวข้าไปบางคล้าเมื่อคืนไผ่ตอบตามจริงเจ้าหยิบเจ้าแจ้งก็แอบยิ้มกันทำเหมือนตั้งอกตั้งใจฟังเรื่องตาหนุยซักต่อไปทำไมกันบางคล้าก็ตามเรือให้เขานะสิพวกพี่น้องตะเหมือนเขามาจากสามร่มจอดเรือไว้ขึ้นเที่ยวตลาดถูกคนขโมยไปแล้วเมื่อคืนเขามาส่งข่าวกำลังจอดอยู่แถวบางคล้าพ่อแกให้ข้าไปตามแจ้งอำเภอจับอีกต่อเราได้ไหมเล่าไล่หลังกันวิดวิดไผ่เล่าระแวงใจในกิริยาเจ้าสองคนที่ดูกลิ่มกลิ่มคงจะเป็นพวกแขกแน่แต่มันก็สำคัญไม่ใช่เล่นข้าเรียกมันให้หยุดทำทีจะขออาศัยข้ามแต่มันกลับหัวเราะเยาะไหวทัน เรือที่เจ้าแจ้งจากกันได้ก็ปล่อยเสียงหัวเราะกิ๊กกักแล้วเปิดโป่งชี้ตัวเองแล้วชี้ตาหนุย <laughs> แค่แก่นะหนุยนั่นน่ะสิไอ้แจ้งเลยพลอยเป็นแขกเพราะความคิดปลอมตัวของตาหนุยบ้าสวยสิ้นดีกำลังตกใจคว้าผ้าในประทุนห่อโพกหัวเออตาหนุยหัวเราะคลางๆกูก็แย่พ่อนุ่งใครไม่รู้เอามาพันพ่อสักแต่ว่าเป็นแขกขอไปที ไผ่ผงะหน้าตื่นหัวเราะแล้วนึกเสียวใจบอกไม่ถูก <laughs> ตายโหงนี่นะไก่แจ้งหรอกหรือเกือบเชียวแล้วเกือบฆ่ากันเองแล้วเชียวข้าวลูกขึ้นลำจะยิงหวยแจ้งอยู่แล้วหากแต่ว่าเบนออกกลางน้ำเสียทันแล้วก็มืดด้วยทำไมเล่นระยำกันอย่างนี้ตาหนุยกับชี้หน้าหัวเราะ <laughs> หน่อยข้าทำนะเพราะรักเองหรอกนะไอ้หนุ่มๆนั้นมันคลอดังอ้อนของเองพอเห็นเข้าข้าก็เจ็บใจแทนถึงได้ขโมยเรือเจ้าไผ่ต่อไม่ชักช้า เจ็บใจแทนมันได้ประโยชน์กับใครเอาเถอะวะข้าจะทำขวัญเอง ตาหนุยตัดความโบกมือหว่อยๆจะรางวัลเองที่สู้ติดตามไปจับแขกเออไปตลาดด้วยกันเดี๋ยวนี้แหละข้าน่ะเตรียมไว้เสร็จแล้วชุดหนึ่งสำหรับเองแต่ยังฝากเขาไว้ที่ตลาดโน้นม่วงเขียวน่ะไพ่นะเพราะห่มดอกไหมดวงโตทีเดียวนี่สงกรานต์มันก็ใกล้มาแล้วเราโก้กันให้สนุกสักปีเถอะวะอรรถรสก็มีพอเที่ยวมันที่อื่นแปลกๆบางไปมั่งเมื่อปะหมอกเคราะห์ดีคงเออระเหยได้ตั้งตัวกันมั่งหรอก แล้วตานุ้ยก็เหนี่ยวหลังชักชวนให้เจ้าเพื่อนรักที่เด็กกว่าอายุเยาว์ไปร่วมสนุกกันยังตลาดเจ้าพ่อครัวเอกเจ้าหยิบและแจ้งที่เด็กกว่าเพื่อนก็ร่วมกันออกความเห็นชักชวนอ้อนวอนให้ไผ่ไปเที่ยวตลาดเพราะต่างก็อ้างข้อธุระและความจะปรึกษาพูดคุยกันเป็นต่างหาก ถึงอย่างไรสาเหตุต่างๆเมื่อเช้ามืดที่เกิดขึ้นก็ทำให้เจ้าลูกผู้ใหญ่บ้านสาวชะโงกเศร้าน้ำใจมาตลอดเวลาทั้งหลับและตื่นมันคนหนุ่มที่ต้องแหวกวายแสวงรักอยู่เมื่อเกิดการผิดแผกเปลี่ยนไปเช่นนี้ก็เกิดกับธรรมดาที่หลับก็ฝันเป็นร้ายในกลางวันเป็นท่อนเป็นตอนไม่ต่อกันได้เรื่องและข้อที่สำคัญก็คือเรื่องตานุ้ยขายเรือที่มันอยากรู้ตำแหน่งแห่งที่และลางในใจก็สังหรณ์บอกอยู่ว่าเห็นแต่เฉพาะเรือหายนี้เท่านั้นที่จะได้ติดตามไปถึงข่าวและใกล้อ้อนเข้าไปอีกจึงเป็นอันตกลงรับคำชวนแล้วพากันเฮมุ่งไปตลาดถึงจะเพียงน้อยคนที่รักใคร่กันเจ้าทองหยิบและแจ้งที่ปลอมเป็นแขกเมื่อคืนก็สนุกสนานเป็นทำนองจะเดินแห่กันไปตลาดด้วยเสียงร้องรำทำเพลงตลอดทาง ตั้งแต่ได้ข่าวเรือเมื่อเช้าและภายลากลับไปแล้วแต่กระทั่งจนสายสาวกำไรกับน้องชายก็ยังไม่อาจกลับได้เพราะไม่มีเรือที่จะเป็นพาหนะกลับทั้งพอดีกันกับพ่อเฒ่าเหมือนแกได้สำนึกว่าไก่ในสุ่มหายไปอีกเป็นแถวเมื่อลงไปตรวจโปรยข้าวให้กินจึงเกิดรู้ความเอะอะขึ้นถึงจะเป็นไก่แพ้ชนแต่พอเหมือนก็ยังซื้อหามาด้วยราคาแพงและคิดขุนไว้เพื่อปั้มเข้าชนอีกในคราวหน้าหากแต่มัวปลื้มตื่นไอ้แข้งเสียก่อนเลยทอดทิ้งแมวธุระตลอดมากระทั่งรู้ว่ามันหายไปแล้วและวันพรุ่งนี้วันเดียวเท่านั้นที่พ่อเหมือนจะข้ามไปสามล้มหากำนันพี่ชายตามคำนัดจึงตกลงกันว่าจะให้กำไรกับเจ้ามั่นน้องคนเล็กค้างอยู่ก่อนอีกคืนหนึ่งและให้พ่อบ่ายล่วงหน้าไปส่งข่าวทางบ้านและเล่าเนื้อความเรื่องเรือแก่กำนันแล้วพรุ่งนี้จึงจะตามกันไปทีหลังพร้อมๆกันทุกคน ที่จริงสาเหตุเรื่องเรือที่ต้องถูกขโมยนั้นเนื่องมาจากความไว้ใจและประมาทของพ่อบุญเองจึงเมื่อเกิดหายขึ้นเช่นนี้คำรับรองก็เสียไปซ้ำเป็นเขตท้องที่ของกำนันพ่อตัวเองแท้ๆก็อับอายเสียชื่อเสียงนักเลงหลายประการพ่อบุญจึงรับเคราะห์วิ่งเต้นหาเรือสำหรับที่จะให้ตาเหมือนกับลูกหลานข้ามกลับไปสามร่มพรุ่งนี้อีก เลยต้องร่วมทางไปกับพ่อบ่ายที่จะไปท่าเรือจ้างข้ามแล้วไปขึ้นเดินถึงจะเพิ่งคุ้นกันก็จริงแต่เมื่อเจ้าไผ่กับพวกที่ไม่เป็นที่ถูกชะตาของคนทั้งสองบุตรชายกำนันซึ่งอยู่คนละฟากแม่น้ำจึงเริ่มเป็นอันหนึ่งอันเดียวเหมือนรักใคร่กันมานานหนักหนาเดินคุยกันถูกคอมาตลอดทางพร้อมด้วยเจ้าทศเจ้าสอยเจ้าเจิมกระทั่งผ่านตลาด เจ้าสอยเดินอยู่ท้ายเพียงแต่ฟังสองนักเลงผู้พี่พูดคุยกันจึงชำเลืองไปพบสะดุดตาก็สะกิดพ่อบุญ พี่บุญน่นตาหนูอยู่ในร้านเหล้าน่นเอออยู่กันแยะหลายคนพี่ไผ่ด้วย ลูกกำนันสาวชะโงกเกือบจะเลยร้านอยู่แล้วเมื่อได้ยินบอกก็เหลียวดูตั้งแต่เขาเป็นหนุ่มและเที่ยวมาหลายปียังไม่เคยพบพานตาหนุ่ยเปลี่ยนผิวนุ่งห่มเสื้อผ้าใหม่เหมือนวันนี้เลยทุกคนทั้งเจ้าแจ้งเจ้าหยิบก็แต่งโก้อยู่ตามกันลูกผู้ใหญ่บ้านศัตรูกำลังเพลินขี้ผ้าม่วงเพราะสีดำชมเชยพอบ่ายเหลือบตาเห็นตาหนุ่ยก็จำได้ทันที ไอ้เฒ่านั่นแหละเขาชี้แก่พ่อบุญ เมื่อวานมันทักอาแววแล้วทะเลาะกับฉันแล้วมองมองในประทุนจนผิดสังเกตเพิ่งจะมานึกได้เมื่อเรือหายแล้ว ต้องเป็นไอ้หนุ่ยแน่เชียวพ่อบุญยืนยันตั้งแต่เกิดมาเพิ่งจะเห็นมันแต่งตัวเป็นคนก็วันนี้แหละไอ้นี่ต้องเป็นขโมยแน่ไม่แล้วจะเอาเงินมาจากไหนที่มันอยู่ยังต้องอาศัยพระนอนเลยเอ๊จะทำยังไงเล่า ถ้าจริงอย่างพ่อบุญว่ามันคงขายเปิดไปแล้วเจ้าของเรือบ่นทำเดินเลยหน้าร้านไปแล้วก็หยุดจับตานึกคำเจ้าไผ่ที่บอกว่าขโมยจะพาเรือไปสามล่มวันนี้กับเห็นมันมั่วสุมกันอยู่ก็เกิดระแวง ถ้างั้นที่เจ้าไผ่บอกก็ยุให้เราเขวเสียแล้วพวกมันขายแล้วมันรู้ว่าฉันอยู่สามล่มจึงแกล้งเย้ยว่าเรือจะไปสามล่มกำไรก็หลงเชื่อคำมันชิไอ้นี่ทำเจ็บ เห็นสอดคล้องด้วยกันทั้งสิ้นว่าเจ้าไผ่สมรู้ร่วมคิดเดินตามหลังโจรแต่สองเกลอก็ยังจนปัญญาไม่รู้จะอ้างหลักสิ่งใดมาจับผิดยืนยันได้ก็จนใจและด้วยเกรงว่าทางบ้านจะเป็นทุกข์เพราะหายกันมาผิดกำหนดกลับเสียหมดพอบ่ายจึงต้องระงับใจไว้ เถอะหน้าพ่อบุญมาถึงคราวมันก็ปล่อยมันไปก่อนเถอะเขาบอกเกลอด้วยใจแค้นอาฆาต ฉันจะต้องรีบข้ามไปบ้านบอกพ่อให้แกรู้เสียก่อนพ่อบุญอยู่ทางนี้ค่อยๆสืบให้รู้ว่ามันไปขายที่ไหนเรือฉันน่ะถึงจะไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงยังไงก็จำได้อยู่เสมอเพราะที่ไอ้ตีหมุดทองเหลืองแล้วเอาขันปิดไว้มันไม่เห็นหรอกเมื่อจับได้อ้างตำหนิได้แล้วก็เข้าคุกกันเป็นระนาวเชียวพ่อบุญก็ตบมือพัวใหญ่ เหมาะสิถ้างั้นแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านผันต้องกระเด็นละทีนี้เออนะไว้พนักงานฉันเถอะสืบสามวันไปรู้เรื่องบางคราแค่นี้พวกเราถมไปจะขึ้นประจิมพนมพนัสก็ไม่พ้นหรอกนะงั้นไปเถอะเดี๋ยวมันจะสงสัยระวังตัวเสียเปล่าอ๋อเดี๋ยวก่อน พ่อบุญหันมองรอบๆแล้วชี้เจ้าสอย เอ็งหลบอยู่แถวนี้แหละคอยดูมันไว้มั่งเผื่อได้ล่องได้ลอยหรือรู้ข่าวดีเดี๋ยวข้าไปยืมเรือเขาที่แพสักครู่แล้วกลับมา เจ้าสอยจึงเดินเตร่ไปเตร่มาแอบๆอยู่แถวนั้นตามคำสั่งส่วนสองเกอกับเจ้าทศนั้นมุ่งออกท้ายตลาดไปทางริมแม่น้ำเพื่อพอบ่ายจะข้ามฟากและลูกกำนันฝั่งนี้จะพูดขอยืมเรือประทุนให้ตาเหมือนในวันรุ่งขึ้น ยิ่งเย็นสุราก็ยิ่งยอมน้ำใจให้คุยกันถูกคอเพลิดเพลินขึ้นเป็นลำดับชายชั่วเมื่อมาร่วมใจกันหลายคนถึงเจ้าไผ่จะไม่ชอบชั่วและไม่สู้กินมากถึงเมาไม้ก็จริงแต่คำของเพื่อนที่คอยไปด้วยเรื่องต่างๆมากหลายแล้วอ้างถึงเล่ห์เหลี่ยมรอยแผลในเรื่องของอ้อนที่พ่อบุญกำลังจะคิดกีดกันเอาเสียเองทั้งที่ไม่มีใครรู้ว่าอ้อนนั้นเป็นที่สบอารมณ์พ่อบ่ายอยู่แล้วก็ตามน้ำใจคนที่รักอ้อนมาก่อนและยังฝังรักอยู่กระทั่งบัดนี้ก็เกิดริษยายิ่งขึ้น พูดกันง่ายๆเถอะว่าหยิบไผ่ตัดบทขึ้นเสียงห้วนโมโห ไอ้บุญมันก็รู้อยู่แล้วว่าอ้อนกับข้ารักกันแต่ถ้ามันจะแกล้งกันถึงอย่างนั้นก็ต้องรบกับมันพักหนึ่งหรอวะ ตานุ้ยมีความเห็นแย้งไปในทางถนัดว่ามันต้องลบหน้ากันเสียทุกๆทางมันถึงจะเป็นนักเลงจริงน้าจะลบมันยังไงเฮ้อไม่ยากนี่ว่าแกพูดด้วยน้ำเสียงมีเล่ห์เป็นเชิงครู ข้าน่ะพบเห็นมามากจนป่านนี้แล้วเธอจะบอกให้เองฟังนะไพ่เอ้ยถึงจะมีฝีไม้ลายมือยังไงเอ็งมันก็ยังเยาว์ความคิดอยู่เร็วน่ะนะเจ้าคนฟังร้อนชักรำคาญคำแกเพราะเชื่อนะน่ะสิถึงจะฟังเอาเป็นความรู้ไว้ ตาหนุ่ยก็พยักหน้างั้นก็ดีละเอ็งไม่ต้องเคืองข้าข้าพูดเพราะข้าน่ะรักเอ็งหรอกแน่เฮ้ยไพ่นั่งอ้อนนะข้าว่าไม่สลักสำคัญหรอกเพราะมันก็รักใครเองอยู่แล้วใช่ไหมเล่าก็กอดจูบกันได้ด้วยซ้ำเจ้าแจ้งอ้างพยานอีวันเกิดเรื่องในโรงแล้วพวกเราแอบดูวันนั้นไงแหม พอเทียแจ้งไพ่เอามือเอื้อมปิดปากเพราะเจ้านี่เมาแล้วพูดไม่ค่อยอั้นค่อยอายมึงฟังเถอะใครๆเขาก็ได้รู้ได้เห็นอยู่ด้วยกัน ตาหนุ่ยจึงสั่งสอนต่อไปมันได้กับตัวข้ามาแล้วทีเดียวเมื่อหนุ่มๆคือหัวใจไอ้คนหนุ่มน่ะมันพิกลเว้ยไพ่มันดื้อรั้นไปบ้าบ้าผีลึกลงรักใครก็รักมันอยู่นั่นไม่ลืมหูลืมตาดูคนอื่นเสียมั่งเลยถ้าหากจะลืมตาดูสาวอื่นๆที่มันพอจะมีไร่มีนาหรือทองหยองติดตัวไว้มั่งแล้วข้าจะกรอบอยู่อย่างนี้หรือนี่ก็เพราะดื้อจะเลือกแต่คนที่รักคนเดียวไอ้ลองลืมตาดูสาวอื่นมั่งก่อนสิ ไพ่พิศวงร้องเอะ นี่ข้าจะฟังนาพูดเรื่องลบหน้าไอ้บุญพออ้อนแล้วทำไมนาจะให้ข้าเลิกรักอ้อนแล้วก็แนะนำไปถึงใครกันเล่าโถไอ้โง่แกด่าซ้ำก็อีนางที่มาจากสามล่มเจ้าของเรือไงเว้ยสวยเบาไปเลยเงินทองก็มีพอให้เองใช้สอยสบาย เรือยังมีให้ขโมยเลยปากเจ้าทองหยิบออกความเห็น มันถ่วมผิวออกเหลืองและค่อยล่ำสันสมกันหน่อยส่วนนางอ้อนนะไม่เหมาะสมกันเสียเลยแล้วก็มีแต่ไก่เท่านั้นแหละที่พอจะให้พวกนี้มาแกง เจ้าไผ่ทั้งขันทั้งรู้สึกอายแล้วก็สะกิดใจมั่งแต่หากรักของอ้อนนั้นฝังจิตฝังใจเสียลึกแล้วแต่ตานุ้ยก็ยังยืนยันว่า จริงนะไพนี่ข้าพูดจริงๆไม่ใช่เมาไม้อะไรหรอกไอ้คนหนุ่มๆมันลากหญิงนะไม่ค่อยจะคิดถึงเมื่อวันแก่เสียมั่งเลยเอาแต่สวยว่ามันจะสวยไปได้สักกี่ปีเว้ยพอมีลูกเสียคนก็ชักสิ้นราคาแล้วทีนี้แล้วมึงจนๆอย่างนี้ก็ต้องช่วยกันกล้ำแดดกล้ำฝนทำนากินเราจะเอาเวลาที่ไหนมาสวยกันอีกวะเชื่อข้าเถอะวะไอ้เรื่องพันนี้ข้ามองไม่ผิดหรอกว่าไอ้ชิบหายอีนางหลานตาเหมือนนั่นน่ะข้าแก่ๆอย่างนี้แล้วก็อย่าพูดเลยเว้ย แล้วตาหนุ่ยก็ยกแก้วดื่มตามไปอีกรวดเดียวหมด แต่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องไอ้บุญเจ้าไผ่ไถลวนแกให้ออกจากเรื่องนี้เสียไอ้นี่คิดจะเป็นศัตรูกับข้าคิดหักล้างเจ็บใจนักก็นี่แหละมันต้นเรื่องที่จะล้างไอ้บุญละตาหนุ่ยหัวโจกผู้เฒ่ากับแนะนำก็เองทำไม่รู้ไม่ชี้ปล่อยไอ้บุญกับนางออนดูเข้าไปสักพักสิเมื่อเหมาะเองก็เตะมันถ้าเหมาะข้าก็จะขนให้ไอ้บุญไอ้บุตรเกลี้ยงตัวเหมือนกันเมื่อมันหมดตัวจะเอาอะไรไปทำเจ้าชู้วะถามหน่อยเถอะแล้วคนอย่างไอ้เหมือนน่ะนะลงไม่มีสินสอดทองมั่นแล้วก็อย่าได้จดเข้าไปเลยปะโทเท่านั้นเองไผ่ร้องลั่นนึกว่าจะมีอะไรดีๆสอนกันที่แท้นะก็เล่นจ้องเอารวยเท่านั้นเอาแล้วมันแพ้แรงดีไหมเล่าลงข้ารวยเอ็งรวยไอ้คนจนๆจะไปติดผู้หญิงสู้ที่เขาร่ำรวยได้หรือเว้ยพูดไปมันง่ายหรอกนะลูกผู้ใหญ่บ้านทำหัวเราะอย่างสิ้นศรัทธาแล้วก็ลองดีกับตาหนุ่ยแกต่อ เอาละทีนี้ต่างว่าข้าชอบอีนางหลานตาเหมือนแล้วยังไงทำไงให้มันชอบข้าได้บ้างบ้านก็อยู่ถึงสามร่มโน่นฝั่งโน้นคือลอยชายไปคงเป็นศพร่องกลับมาแน่ทุยไอ้ไพตาหนุ่ยถมน้ำลายไปบนหลังเท้าเจ้าหยิบโดยไม่ทันดูเจ้าหยิบก็ส่งเสียงร้องบ้านะแล้วกันว่าขอโทษทีขอโทษที <laughs> แกหัวเราะแล้วใช้ฝ่าเท้าแกนั่นเองเช็ดปาดน้ำลายที่เปื้อนเจ้าหยิบแล้วก็หันมาอธิบายถึงวิธีให้ไผ่ฟังต่อไป มันง่ายนิดเดียวหรอวะไผ่ก็นางที่มาจากสามล่มนั่นเขาขอให้เองสืบเรื่องเรือให้เขาไม่ใช่หรือใช่งั้นก็หมูขังเราจะแกงเสียเมื่อไหร่ก็ได้อย่าว่าแต่สืบเลยเอาคืนให้มันยังได้ฮะ ไผ่ร้องชงนแล้วก็เสียงอีกคนเอ๊ะจากเจ้าแจงเจ้าหยิบผู้ชงนอยู่เช่นกันยิ่งฟังตาหนุ่ยยิ่งเกิดวิธีมีฤทธิ์ขึ้นทุกขณะเจ้าไผ่จึงถามตรงไปตรงมา เจ้าคืนเขาคืนยังไงนะก็นะเออนะแกพยักหน้าแล้วเหลียวรอบๆป้องปากให้เสียงค่อยลงก็ข้าขายให้มันเจ็ดแปดวันเท่านั้นแหละเราก็ว่าจะไปเอาคืนเอ๊ะแล้วก็เอ่ยเอ๊ะกันทั้งวงสุราถึงเจ้าแจ้งที่ไปด้วยก็ไม่รู้ว่าการซื้อขายนั้นตกลงกันเพียงเจ็ดแปดวันเท่านั้นก็เถียงใครเขาจะให้คืน ทีนี้ตานุ้ยถุยลงไปบนหลังเท้าเจ้าแจ้งทั้งที่ไม่เผลอเป็นข้าโง่ทุย ก็ใครบอกมึงเราว่ากูจะไปขอคืนค่อยดูเถอะวะไอ้ประทุนลำนี้นี่แหละกูจะขายสักสามสี่หนเอาเงินใช้ให้ได้ไงเล่าไพ่เอ็งจะตกลงไหมเชื่อหัวไอ้นุ้ยเถอะวะแล้วหน้าที่ท่านผู้ใหญ่ก็จะดีขึ้นแล้วอีนางคนนั้นน่ะนะบ้ามันจะไปไหนเสีย ที่จริงถึงตาหนุยจะพูดปากพล่อยสักหน่อยแต่ความคิดของแกก็ต้องใจอยู่หลายสถานถ้าออนคำหนีไปอยู่สามลมหรือตะเหมือนแกส่งไปขายเจ้าประทุนลำนี้ก็น่าจะเป็นสื่อให้ได้ข้ามได้รู้จักมักคุ้นแก่กำนันเป็นเครื่องเปิดหน้าจึงตอบชมความคิดแกว่าจริงจริงของน้าความคิดน้าเหมาะนักแต่จะสำเร็จแน่หรือไอ้ไพ่เอ้ยลองรู้ตำแหน่งจอดไว้เองอย่างนี้แล้วมันจะรอดไปข้างไหนพ้นเธอเอ็งไปตึกตองเสียให้ดีเถอะป้าเหมาะเจ้าของเรือจะรางวัลเงินเกินเล่าอีกแล้วนะ เจ้าแจ้งเห็นลากไกลก็หนุน ไม่รางวัลก็จะเอาไปขายซะอีกทีก็แล้วกันขายสักปีเรือลำนี้ก็มีเจ้าของตลอดเจ้าหยิบเอ่ยขึ้นบางขายกันไปขายกันมาคงได้ซื้อตรวนใส่ขายเข้ามั่งสักวันหรอกวะอย่าขัดคอกันหน่อยเลยว่าไอ้หยิบตาหนุยขอนเจ้าพ่อครัวก็พอดีตาแกเหลือบไปนอกร้านเห็นคนหลบหัวแวบๆไปยกยกด้วยนิสัยระวังตัวของแกเพราะมีข่าวอยู่จึงกระซิบเจ้าไผ่และถึงจะเห็นหลังเจ้าสอยเลี้ยวหนีไปไวๆลูกผู้ใหญ่บ้านผันก็จำได้จึงกลับมาที่โต๊ะเหล้า ไอ้สอยมาแอบฟังไผ่บอกลอยๆถ้าจะไม่เป็นการเสร็จแล้วล่ะนะไอ้ที่เราคุยกันนั่นมันแอบได้ยินไปมั่งก็ไม่รู้ช่างหัวแม่มันตาหนุยตัดบท ถึงจะได้ยินจะมาเอาพยานหลักฐานอะไรกับกูและที่เป็นลับเรากระซิบกันอยู่ก็คงได้ยินกันอยู่เท่านี้เว้นแต่ไอ้แจ้งจะไปพูดขึ้นเท่านั้นฮะตัวเจ้าแจ้งต้องพังงะ ตายโหงสิข้าอยู่ๆจะซัดเอางั้นเดี๋ยวอีกหน่อยเกิดความขึ้นจะมาโทษเอาว่าข้าพูดก็แย่นะสิก็แย่นะสิถูกหลายๆคนเตะทำไมไม่แย่ละเว้ยแต่ไผ่ผู้เห็นกิริยาเจ้าสอยกับตาเกิดสังหรณ์ไม่วางใจก็รีบชวนกลับกันเสียทีเถอะนี่ก็เย็นโขแล้วพ่อแกอยู่โรงคนเดียวข้าวปลาข้ายังไม่ได้หุงเลย ตาหนุยกลับนึกขึ้นได้เออจริงสิวะวันนี้ข้าตั้งใจจะซื้อกับข้าวไปทำกินเชิญท่านผู้ใหญ่แกด้วยเอาอะไรดีแกงไก่เจ้าหยิบตอบวางหน้าเฉยตัวไม่กี่สตางค์หรอกเอาอัดมาเถอะเดี๋ยวข้าไปซื้อเอง ตาหนุยมองมองนึกสงสัยอยู่ว่าเจ้าหยิบอึกอักเป็นต้องแกงไก่ทุกคราวแต่ก็ไม่ว่าอะไรเมื่อเห็นงามด้วยกันเราว่าวันนี้จะทำกับข้าวกินที่โรงนาผู้ใหญ่ผันและบางทีจะกินกันเรื่อยไปจนถึงสว่างเป็นการดับทุกข์ก็พากันออกจากร้านเจ้าหยิบแยกไปคนเดียวอ้างจะไปซื้อไก่และจะตามไปให้ทันทีหลัง